คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้คือกิจกรรมขบวนนักกีฬาโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ กำลังเคลื่อนเข้ามาในสนามกีฬากลางที่ โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ นะช่วงนี้เป็นขบวนแรกของนักกีฬากำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ การกีฬาก็ถือว่าเป็นภารกิจอันหนึ่งกิจกรรมเด่นอันหนึ่งของนักเรียนนะครับซึ่งเป็นการส่งเสริม สุขภาพอนามัยของนักเรียนนะครับนอกจากนั้นยังเป็นการ ส่งเสริม ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมคือให้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยซึ่งเป็นหัวใจของการกีฬานะครับ นี่ก็เป็นขบวนนักกีฬา สีเหลืองนะครับ ซึ่งกำลัง เข้ามาในบริเวณโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ
กีฬาภายในขณะนี้ของโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ของเราในขณะนี้นะครับ โอ้โห งามมากเลยครับสุดยอดเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาของเราเลยครับ สวยงามมากครับ
ครับนี่เป็นขบวนนักกีฬา
ได้แก่ประสิทธิ์พลแก้วแล้วก็ที่ ดินนะครับ
กลุ่มส
ท่านผู้ปกครองีเรานะครับว่าจำของท่านได้ไหมนะครับพอแต่งตัวแล้ว
ชมพูนะครับกำลัง เข้ามาสู่โรงเรียนนะครับ
และขณะครูของเรายังมองตั้งนานนะครับว่าเป็นใครนะครับ ตามด้วยนะครับวงดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับวงดุริยางค์ศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ แล้วก็ขบวนถือธงธงชาติธงสีตัวแทนโรงเรียนต่างนะครับและรวมไปถึง นะครับได้แก่ น้องๆใหม่ของเราเลยนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เตรียมพร้อมกับการแสดงเปิดงาน กีฬาสีภายในของเราในปีการศึกษานี้นะครับ ตอนนี้คณะสีฟ้านะครับได้ก้าวเข้าสู่สนามกีฬาของเราแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะสีฟ้าเลยครับ สีฟ้านะครับอินทนินนะครับถือป้ายโดยนะครับ เป็น นายพิพัฒน์พงษ์สังคมนะครับหมายสองตามด้วยนางสาวฐานิชไกรศรีและหมายที่สามนะครับคือนางสาวศิริรัตน์ศรีนวล และตามตบท้ายด้วยนะครับขบวนนักกีฬาของสีฟ้ามาอย่างเข้มแข็งเลยนะครับในวันนี้ ติดตามนะครับขบวนที่สองเลยนะครับคือขบวนของสีเหลืองนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะของสีเหลืองเลยครับ สีเหลืองนะครับ ตามโดยนะครับถือป้ายนะครับนางสาวสุภาวดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองนะครับ สวยงามมากครับถือป้ายนะครับเป็นป้ายที่ของสีเหลืองนะครับถือป้ายชื่อว่าบานบุรีนะครับ ตามด้วยนะครับกีฬา สีเหลืองนะครับ
ขบวนนักกีฬาสีแสดกำลังจะผ่านเข้าไปในสนามโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ ตอนนี้กำลัง เดินผ่านเข้าไปทางด้านหน้าประตูของโรงเรียนนะครับ
และหมายสามนะครับนางสาว
ได้นำกองทัพนักกีฬาโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะคะ
ครับขณะนี้ขบวนนักกีฬากำลังเดินสนามมาที่ด้านหน้าประธานในพิธีนะครับซึ่งวันนี้
วันนี้นะคะถือเป็นการเปิดการแข่งขันกีฬาภายในที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งของโรงเรียนเรานะคะ
ได้รับเกียรติจากท่านนายกอบต ตำบลหนองหินนะครับให้เกียรติเป็นประธานการกีฬาของ
ใช่แล้วครับเป็นวันที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับนักเรียนของเรานะครับเป็นวันที่เราจะต้องได้แสดงความสามารถนะครับในด้านกีฬา
นักเรียนโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์นะครับ โดยมีท่านผู้อำนวยการอัชราวุฒิภาชาติเป็นประธานกรรมการในการจัดงานนะครับ
มาแล้วครับถึงหน้าท่านประธานแล้วนะครับผู้ถือกระทานะครับจัมเมเยอร์นั่นเองใช่ไหมครับสุภชัยแสวงผลนะครับสวยงามมากครับและรวมไปถึงนางงามนะครับจากแคทวอล์กของเราเลยนะครับประสิทธิ์พลแก้วมาด้วยชุดสีแดงสวยงามมากเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทิ้งเวทีแคทวอล์กมานะคะ เพื่อที่จะมาเดินพาเหรดแห่งโรงเรียนศิลาทองของเราเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ และอีกท่านนะครับคือนิรันดร์ศรีนินนะครับวันนี้เราทั้งสองท่านสามท่านเลยนะครับไม่รับงานอีเวนต์ด้านนอกนะครับรับเฉพาะสำหรับศิลาทองวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะตามด้วยวงดุริยางค์นะคะ
วงดุริยางค์ของเราเล็กแต่จิ๋วนะครับคุณครูเกศสุดา
และ ใช่ค่ะเรียกรวมพลเมื่อไหร่เราเริ่มได้ทันทีนะคะ
ใช่แล้วครับและขาดไม่ได้เลยครับสำหรับวันนี้คือขบวนที่กลุ่มนักเรียนนักกีฬาที่มาร่วมเปิดพิธีเปิดการแสดงงานกีฬาสีปีการศึกษานี้นะครับคือสมาชิกจากน้องใหม่ของเรานะครับคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ทุกคนเลยนะครับให้ความร่วมมือนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับตัวเล็กนะครับเล็กแต่จิ๋วจริงๆเดี๋ยวเราจะได้ดูความสามารถของเขานะครับ
ในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับคุณครูเกศสุดาครับตอนนี้สีฟ้ามาถึงแล้วครับนางป้ายคือใครครับคุณครูเกศสุดาครับ
ต่อ นางสาว
นะครับส่วน
ตามด้วยผู้ถือธงนะคะนางสาวรัชนีกรบุญสุขนักเรียนชั้นม .สี่ทับหนึ่ง
ขณะนี้ขบวนนักกีฬาสีฟ้ากำลังผ่านทางด้านหน้าประธานนะครับ นะครับนักกีฬาทุกคนแต่งตัวสวยงามนะครับวันนี้ครับ
ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ นายสุรศักดิ์ประประชุมชัยและนางสาวกุสุมาขันเงินนะคะตามด้วยผู้ถือทานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะเด็กชายปณิธาน และนางสาวณัชชาแก้วบิ้ง
ผู้ถือคาถานะครับได้แก่นายพิพัฒน์พงศ์นะครับสังคมนางสาวฐานิชไกรศรีนางสาวศิริรัตน์ศรีนวลนะครับและรวมไปถึงคณะ leader นะครับคณะ lead ของเราในวันนี้นะครับและนักกองทัพนักกีฬาสีฟ้านะครับนั่นคือกลุ่มแรกนะครับ
สวยงาม ค่ะสวยงามและเป็นระเบียบมากเลยนะคะ
ใช่ครับตามมาติดๆเลยครับบานบุรีครับ
ครับนี่เป็นขบวนนักกีฬาสีเหลืองครับกำลังผ่านมาทางด้านหน้าประธานนะครับ
ครับตัวแทนจาก นักศึกษาวิชาทหารนะครับได้มาถือพุ่มพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับแล้วก็คาถาของสีเหลืองนะครับดรัมเมเยอร์มีใครบ้างครับคุณครูเกศสุดาครับ
นำทีมนะคะคทากรนะคะนายณัฐพงษ์สายหยุดนะคะดรัมเมเยอร์ไม้สองของเรานะคะนางสาววิชุดาขยันธรรมและนางสาวกมลวงศรีแก้วค่ะ
ครับตามมาด้วยคณะ leader นะครับคณะ lead ของเราและรวมมาถึง กองทัพนักกีฬาสีเหลืองนะครับสีนี้ไม่เบานะครับเมื่อวานมีเข้าชิงได้ตั้งหลายรายการนะครับตามมาอันดับสามครับเฟื่องฟ้าครับสวยงามมากครับอดีตนางนพมาศของเราครับ
ค่ะนางสาววิสาวงเหล่านะคะผู้ถือป้ายตามด้วยผู้ถือธงนะ
ให้เกียรติมาถือพานพุ่มแล้วก็พระเบอร์ ครับคทาครับคทาของสีชมพูนะครับสวยงามมากเลยครับดรัมเมเยอร์นะครับสามท่านนะครับและรวมไปถึง lead นะครับ lead โอ้โห วันนี้จัดเต็มเลยครับสีชมพูนะครับนำทีมโดยบอลลี่นะครับและก็ น้องตุ้ยของเรานะครับอันนี้ยังอยู่ในทีมงานของสตรีเหล็กศิลาทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับน้องใหม่ของวงการนะครับแต่ความสามารถของเขานั้นเท่าถือว่าไม่เบาเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้กำลังตามติดรุ่นพี่นะคะซึ่งจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะแต่กลุ่มสตรีเหล็กยังรักษาต่อนะคะต่อไปตามด้วยคณะสีอะไรคะ
สีแสดครับปาปาริชาตินะครับนะครับได้แก่นายจิรายุทธนะครับ
นาย ค่ะ ตามด้วยคณะนักศึกษาวิชาทหารนะคะถือพระบรมฉายาลักษณ์และพานพุ่มเงินพุ่มทอง
และขาดไม่ได้เลยครับดรัมเมเยอร์ของเราผู้ถือคทาหมายเลขหนึ่งนะครับนางสาวเด็กหญิงอาทิตยานะครับธารพันธ์นะครับและทีมสตรีเหล็กของเรายังไม่หมดนะครับได้แก่ธีรวัฒน์ขันเงินแล้วก็ธนากรบุญทศถือคทาสองและสามครับคุณครูเกียรติสุดาครับ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยทีมเชียร์ลีดเดอร์วันนี้สีแสดของเราบอกว่าพร้อมสู้เต็มที่นะคะหวังจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะคะ
สู้เต็มที่ใช่เลยครับ ครับและสุดท้ายตบท้ายด้วยความสวยงามนะครับของคณะกีฬานะครับกองทัพกีฬาสีแสดหรือคณะสีของปาริชาตินั่นเองนะครับเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานของเรา